เอาอุ้มไว้เลยครับอุ้มไว้เลยครับคุณคุยต่อแล้วครับอุ้มไว้เลยครับคุยต่อแล้วครับเดี๋ยวคุยกับวิญญาณนะครับผมสื่อวิญญาณได้คุยต่อแล้วครับ
อ๋อ โอเคครับ
ไม่ต้องเศร้าครับอันนี้ผมแนะนำว่า คุณไม่อยากตัดเขาแต่เขาอยากตัดคุณ ผมดูจากการกระทำเขาแล้วอะ จริงไหม
เรามีเรื่องจะถามถ้าสมมติว่า คุณมีแฟนใช่ไหมแล้ว
อืม
แฟนคุณอะ
พี่ไอพี่ต่อ
สนใจแต่คนในนี้
พี่ไอพี่ชออ๋อเขาอยู่
จนแบบว่า
สนใจคนในนี้
ใช่แบบว่าแบบเหมือนแบบว่าเล่นเล่นติดสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็ พอเขาว่างปุ๊บเขาก็มาหาเราอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังติดเล่นตรงนั้นอยู่เป็นคุณคุณเสียใจไหม
ถ้าเรา OC เราก็ต้องแยกแยะออกอะ
แบบ แบบว่าเขาเพิ่งว่างเพราะว่าข้างนอกเขาไม่ว่างอย่างเงี้ยแล้วแบบพอเขามีเวลาว่างเขาก็อยากแบบว่าใช้กับเราแต่ว่าเราดันไม่ได้ใช้กับเขา
อืมมันความรักอายุ19 ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ละ
อืม
งองแงงองแงงองแงอันนี้ผมพุ่งตรงเลย
แล้วถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงครับ
คุณก็งองแงคุณก็งี่เง่าใช่ไหมล่ะ ผมตรงผมก็ต่างคนต่างไปแล้วโตแล้วอ่ะคิดได้อ่ะ
เปล่าครับ ที่ ที่พูดอะเพราะว่าเราเป็นคนทำแบบนั้นอะ
อื
เราเราแบบ
ม
เราติดเล่นเกินไปเราคุยกับคนนู้นคนนี้มากเกินไปจนแบบ ทำให้เราไม่ได้สนใจเขา
อ่ะแล้วคุณก็จะมาแก้ตัวตอนที่เขาไปแล้ว
อื
อันนี้ต่อเวลาก็ไม่พอให้คุณแล้วผมพุ่งตรงเลย
ม
จริงไหมต่อเวลาก็ไม่พอ
ก็จริงครับ
ใช่ ต่อเวลาเหมือนบอลโลกอะ10 20 ใช่
งั้นเราควรปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีใช่ไหม
ใช่ครับคุณแค่นึกแต่สิ่งดีๆที่
เอ้า
แฮะแฮะ
อยู่ด้วยกันก็พอแล้ว
ขอบคุณพี่กรวิทย์ 6 เดือนนะพี่ผมครับ
เออเออทำถูกแล้วใช่ไหม
ถ่ายรูปหน้าผมไปก็ได้ครับเขาอาจจะคิดได้ก็ได้ เนี่ยถ้ามึงงองแงกับกูงี่เง่ากูจะเป็นสภาพเนี่ยถ่ายคู่กันไปเลย
โอ้ย
ไหนๆก็สุดแล้วเดินทางให้สุดทางไปเลย แล้วก็ทะเลยังมีเขาอะ ในหัวใจเรามีแต่เธอโอ้โหเธอ
เจ็บจี๊ด
จี๊ดเลยอะเห็นไหม ขึ้นอยู่กับผมคุยเรื่องขำๆได้เลย
กูยอม กูยอม
ขำทำไม
เอาไปเลยพี่วันนี้พี่เอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่ไทย
เสียใจได้ครับแต่
แต่
วันเนี้ย
อย่างนาน
ขอบคุณนะคะที่แบบว่าเข้ามาทักแบบว่า คือมันอยู่ในช่วงเวลาที่แบบกำลังคิดนู่นคิดนี่พอดีเลยอะ
หือ
ก็คิดถึงผมแล้วกันจ้าทิ้งจ้า
นะเอา
หยอก
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรู้อยู่ว่าเราหยอก
อ้าวแล้วถ้าผมไม่หยอกขึ้นมานี่คุณจะรู้สึกยังไงล่ะ
ก็รู้สึกแปลกครับน่ากลัว
ผ่านโทษทีครับเอาปล่อยผมปล่อยลงน้ำเถอะผมจะว่ายต่อละ
ได้ครับ
ไป ไปห้ามดิกะ
อ๋อก็คุณเป็นคนขอเองอะ
เขากลัวผมมาพี่ผมทำอะไรไม่ดีเหรอพี่
กลัว กลัวอะไรครับไม่ได้กลัวค่ะ
กลัวที่หัวใจมันจะสั่นไหวหรือเปล่า
บ๊ายบายครับ
ถือไว้ก่อนสิ อรชรของพี่
อะไรนะครับชื่ออะไรนะ
คลิปหน้าจะ อรชรอ่ะ
แปลว่าอะไรครับ
เอ้าลองเปิดดูก็ได้อรชรของพี่อ่ะ ว้ายชีวิตติดเศร้า เดี๋ยวผมมาคุยใหม่แล้วกันคุณมีที่ชุบไหม
ทำไมอ่ะไม่มีครับเรา
เดี๋ยวผมไปรีโหลอดเดี๋ยวผมมาคุยกับคุณ 4-5 ชั่วโมงเลย
ด้วยความที่เราไม่มีแก๊งไง เราก็เลยไม่มีที่ชุบไงเราไม่ได้ทำอะไรไว้เลย
เดี๋ยวพี่ชุบผมหน่อยพี่ผมน่าจะไปดีทันนะพี่
เอ้า ขอบคุณพี่แมทสปายครับขอบคุณ1 เดือนนะพี่ผมครับ
ผมเอาของให้พี่
พี่ครับชุบเขาให้หน่อยได้ไหมครับหรือว่าให้หนูเอาไปทิ้งในน้ำก่อน เขาไม่ตอบอ่ะ
เขาหมื่นเนี่ยเออพี่ในรถอะพี่มีที่ชุบไหมพี่
เออเสียงไม่ดังพอหรือเปล่า
อ่ะลองเอาเสียงคุณก็ได้ครับถ้างั้นอะ
พี่คะพี่ชุบเขาให้หน่อยได้ไหมครับ เขาไม่คุยกับเราอ่ะ
มาตรฐานเดียวกันเธอจำไว้ลูกพ่อ
โอ้ เออเจ็บจี๊ดเลยอ่ะ
เจ็บจี๊ดเลยเหรอครับ
ใช่
มันต้องมีจี๊ดตามหลังนะ
เจ็บจี๊ดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลย
เอ้าคุณไม่รู้หรอกนั่นคือผมใน
เธอไม่ไหวไทยพลิ้วจัด
ชีวิต OC ผม
ขอบคุณซิบิตนะพี่ผมครับ
จริงเหรอครับ
ใช่โอ้โหเธออะกิ้วกิ้วเออผมตระกูลเดียวกันนะครับ
<laughs>
ของั้นขอหนึ่งคำคมได้ไหมครับ
ผมพูดไปแล้วไงเมื่อกี้
แบบว่าขอไม่ขอแบบเจ็บๆเลยครับ
ว้าวเจ็บเจ็บนี่คุณมีเวลาไหมล่ะวันนี้คุณเล่นทั้งวันไหมล่ะดิผมจะเอาเจ้าพ่อกำคมมาให้คุณแบบเจ็บเจ็บทั้งวันเลยอะ
เรากลัวครับเรากลัว อุ้ย
ชิบหายแล้ว
น้องน้องชุบพี่หน่อยน้อง น้องน้องชุบพี่หน่อย
ชิบหายแล้ว
ได้ไหมล่ะน้อง
ผัวเข้ามา
เอาเปล่าให้ชุบเลยครับ
ใช่ปะเนี่ย
โอเค
น้องน้องชุบพี่หน่อย
มึงเป็นเหี้ยอะไรไทย
เอ้า
โอ
น้องน้องชุบพี่หน่อยน้องไม่ต้องพูดเยอะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยนั้นใครวะ
ใครวะ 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 ไอ้เหี้ย เอ้า ขอบคุณพี่ฟิวเบนจามะพลนะครับขอบคุณ2 เดือนนะพี่ผมครับ ขอบคุณพี่ไทม์นะครับขอบคุณ1 เดือนนะพี่ผมครับ
ไอ้เหี้ยจะบอกนะผัวเขาอะ ผัวเขาปะเนี่ย
ไอ้ออฟแฟนมึงเหรอ เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาคุยด้วยขอไปรีรอด จริงจ้าจริงจานะ
ใครอะผัวเขาเหรอ
อะไรพี่ ผัวมาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเพื่อนพี่
ใครอะพี่ อ้าว อ๋อ
อ๋อ
พี่
อ๋อ
น่ะเพื่อนพี่โทรตรงต่อเลยน่ะ
จะเป็นรีรอ ไอ้เหี้ยกูชงไม่ต้องนานแม่งเอาไปกินเรียบกูดูแล้ว
เออน่ะไอ้เหี้ยแม่งไปคุยต่อเลยน่ะเมื่อกี้
เขาโดนกูเขาโดนกูคารมกูอะ อย่าให้กูเดินบอกแล้วอย่าให้กูเดินบอกแล้ว
<laughs> ก็เราพี่มาได้ใช่ปะล่ะ
พี่ก็ให้เกียรติยะว่า1 ปีอ่ะพี่ไม่ยุ่งกับใคร
<laughs> อันนี้พี่ชงโคตรได้แล้วผมเรียกพี่เต๋มาเอาปะ
ไอ้เหี้ยเจ้าพ่อคำคมมันนะ
<laughs> เดี๋ยวเรียกพี่เต๋มา
ว่าจะเอาพี่เปามาพี่เปาว่าพี่เปาไม่กล้าเล่นแล้วกับผู้หญิง เขาติดที่ว่าเขาเจอพ่อแม่แล้วเว้ย
ต้องมาเหรอ
เขาเลยไม่กล้าต้องเผื่อด้วย
โอเคโอเค โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ไปชงให้หวานเจี๊ยบเลยใครอยากซดก็ซดเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับใครที่เข้าใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วย